แม่น้อย น้อยคนสวย เฮ้ย มากินข้าวยัง กินข้าวหรือยัง มื้อนี้ยิ้มงามแท้ วันนี้ยิ้มสวยจังเลย วันนี้ยิ้มสวย เอามาทำตาปิ้ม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 ล่ะ ทำตาปีบปีบ ทำตาปีบปีบ เอ๊ะ ทำตาปีบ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  พี่ถุงเงิน ถุงเงิน โอ้ จะให้แม่อุ้ม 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 ให้แม่อุ้ม พี่น้อง <laughs> โอ้ย แม่หัวฟูอยู่ แม่บ่ออกกล้องดอก แม่หัวฟูอยู่ อีแม่หัวฟูอยู่ลูกค่ะ ไม่กล้าออกกล้องเลย เดี๋ยวมันจะสวยไม่เท่าหนู เดี๋ยวจะไม่สวยเหมือนน้อยๆ ตอนนี้แม่ขี้เหร่อยู่เก้อ เพิ่นอยากให้อุ้มเพิ่น มาขึ้นมา ไม่เอาแล้วเหรอ โอ้ โอ้ ไม่อุ้ม ให้อุ้มก็ได้ เอาเนี่ยนะ โอ้ เครียดเพราะให้อุ้ม แม่บ่อุ้มก็เครียดเป็นได้แน่ เดี๋ยวแม่อุ้ม เดี๋ยวแม่อุ้มเนาะ เดี๋ยวแม่อุ้มหนูอยู่ จะมานั่งตักเหรอ มานั่งตัก อ่ะ มาหันมา ว่าเอาละ เครียดแล้ว เครียดแล้ว งอนแม่อีกแล้ว จะงอนเป็นไรลูก เดี๋ยวแม่บ่หาข้าวให้กินได้ งอนเก่งหลายเนี่ย งอนเป็นอีหลีคนผู้นี้ เนี่ย ไปไหน เครียดไว้ละ <laughs> จะงอนไปถึงไหน งอนก็เก่งแล้วแต่ ถุงเงินมาใกล้เป็นโลดจ้ะ ถุงเงินมาใกล้บ่ได้เด้ เพิ่นเป็นแล้วแต่อารมณ์นางเด้ เอาถุงเงินมาใกล้เพิ่นสิฟ้าวเลย คุณแววตา พี่ถุงเงินอย่ามาใกล้เลย ไม่อยากใกล้พี่ถุงเงินเหรอ ไม่อยากอยู่ใกล้พี่ถุงเงินเหรอ เหรอ พี่ถุงเงินบอกขออยู่ใกล้หน่อยไม่ได้ไง <laughs> คันแข้ว คันแข้ว คันคาง คันคาง คันแข้วลูกพี่น้อง คันแข้วอีหลีนี่ คันเพิ่นอารมณ์ดีนี่ เพิ่นสิหน้าบานแพงแว่ง เนี่ย หน้าบานแพงแว่งเลยนี่ บีบีเลย บีบีเลยนี่ ใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะ เออ คันอารมณ์ดีอ่ะนี่จังซี่ ใช่ไหม ตาไม้คนสวย สวยนะ หอบ คนโฉก มันจุบุง มันจุบุง มันจุบุงบุง อะจุบุง จุบุง จุบุงบุงบุง อันนี้ปางงาง ปางงาง อะตะปางงาง ปางงาง นั่นน่ะ อะปางงาง ปางงาง ปางงาง อะปางงาง ปางงาง งาง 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 อะปางงาง กง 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 พี่น้อง คันแข้ว คันแข้ว คันแข้วได้เนี่ย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ <laughs> อะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ อารมณ์ดีก็จะหน้ากว้างๆ อย่างนี้แหละ มันจะยิ้มกว้างเลย ลิ้นห้อยเลย คันอารมณ์บ่ดีก็จะเหงาชอกมอก ชอกมอก ชอกมอกนี่ นอนหันหลังเป็นแงงให้เฮาตัวนอนหันหลังให้ตัวนอนหันหลังให้ตัว นี่ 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 คันเครียดนี่ คันเครียด นั่น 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 เครียดเป็น อันนี้เครียดเป็น เครียดเป็นเด้อพี่น้อง เครียดเป็น นี่ นี่ เครียดเป็น เครียดเป็น นี่ เครียดเป็น งอนเป็น งอนเป็น หันหลังให้เฮา หันหลัง นั่น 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 เอิ้นนี่บ่หันมาดอกนี่ เอิ้นบ่หัน ไหนงอนทำไง งอนทำไง เอางอน งอน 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 งอนดูสิ งอนดูสิ <laughs> โอ้ย อยากหยิก หยิก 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 หยิกพุง หยิกพุง โอ้ย หยิกพุง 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 <laughs> อ่ะ หยิกพุง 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 หยิกพุงเลย คนอารมณ์ดีก็จะประมาณนี้เนี่ย นี่ หยิกพุง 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 นี่ อ่ะ หยิกพุง หยิกพุง นี่ อารมณ์ดี โอ้ คนพี่ก็อารมณ์ดีไหม คนเนี้ยอารมณ์ดีไหม อ่ะ คนนี้ก็อารมณ์ดี นี่ก็อารมณ์ดี อารมณ์ดี คนนี้ก็อารมณ์ดีค่ะ อ่ะ ยิ้ม อ่ะ ยิ้ม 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 อ่ะ ยิ้ม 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 อ่ะ ยิ้ม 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 อารมณ์ดีค่ะ คนนี้ก็อารมณ์ดี อ่ะ หนูต้องอารมณ์ดีด้วยเหมือนนั้นนะ หนูต้องอารมณ์ดีเหมือนกันนะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีหนูก็จะเห่า เห่า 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 เสียงแหลมแหลม เสียงเป็นแดนเลย ใช่ไหม อารมณ์ไม่ดีก็จะเห่าแวกแวกแวก เสียงเป็นแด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 น อ่ะ ดิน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  อ่ะ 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 เดี๋ยวนั่งตักมาขึ้นมา ไปใส่ละบัด ไปกินข้าวแห้ง โอ้ยเนาะ แต่เอาให้กินก็บ่ค่อยกินเด้ เลือกกินแต่อันตอนไก่ เลือกกินแต่ตอนไก่บัดนี้ พอแห้งแล้วก็ไปยำกินข้าวแห้ง ใช่ไหม เห่าทำไม ไม่น่ารักนะ เออ ไปอยู่วัด เอาไปอยู่วัดเลย ไปไหมลูก ไปอยู่วัดเลย ไปอยู่วัดดีกว่า ไปอยู่วัด ไปอยู่วัด เอ้ย เห็นตาเห็น บ่มีหยังกะเห่า บ่มีหยังกะเห่านะเนี่ย เออ ไม่รักเลย ไม่รักพี่ถุงเงินคนเดียวดีกว่า ไม่รักแล้วน้อยๆ น่ะ เออ รักถุงเงินคนเดียว รักถุงเงินเนาะ นั่งตักพี่น้อง คันแข้วอยู่เลยเนี่ย นั่งตัก เต็มตักอึ้งตึงอยู่นี่ เออ น้อยๆ ไม่ต้องเห่าเลย แม่บอก ห้ามเห่า เห่าทำไม เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ มานอนเบาะดีๆ เร็ว ลงมานอนข้างล่าง เอ้ คันอารมณ์ดีนี่กะเห่า ตัวไคแต่เหงาสกมอก ไคแต่เหงาสกมอก นอนหันหลังไปแงง แต่แงบสิแงบ ตัวเป็นตาบ่ยั้งอีหลี ตัวคันยามเพิ่นเครียดน่ะ นอนอยู่นี่ว่าแม่นสิใจขาด นอนเฮ็ดแสบแงบ ข้าวบ่กิน นอนเฮ็ดแอดแลดอยู่ เออ เนาะถุงเงินเนาะ ไม่เหมือนถุงเงินเนี่ย ไม่เห่าเลยเนี่ย หนูอยู่เฉยๆ เลยเนาะ หนูไม่เห่า ปวด <laughs> ไอ้น้อยเห่าไปคนเดียวเลยนี่ ถุงเงินไม่เห่า ถุงเงินอารมณ์ดีไม่เห่า ใช่ไหมลูก ใช่ไหม เงินอารมณ์ดีจ้า หนูจะไม่เห่านะแม่นะ หนูเป็นคนดีนะ หนูไม่ดื้อ ถุงเงินบอกหนูอารมณ์ดี หนูจะไม่เห่า หนูจะไม่ดื้อเลย หนูจะอยู่เฉยๆ เลย เดี๋ยวแม่ไม่รัก เดี๋ยวอีแม่ไม่รักนะ ใครเห่าน่ะ ถ้าใครเห่าเก่งๆ นะ อีแม่จะไม่รัก ไม่ให้กินหนมด้วย ให้มันกินแต่ข้าวแห้งไปเลย ฮะ เลือกกินแต่ตอนไก่ เหลือแต่ข้าวแห้ง มุดเจาะแล้วเจาะอีก อย่าไปเล็ม แม่เห็นแม่ก็เก็บอยู่เด้ บางทีแม่บ่ได้เบิ่งแม่ก็บ่ได้เก็บ หันมาอีกแล้วเพิ่นเก็บเกลี้ยงแล้ว <laughs> หันหน้ามาสิ น่ะ ฮู้แล้วว่าเฮาฮ้าย ถูกฮ้าย เริ่มแล้ว เริ่ม เนี่ย อัตราคนถืกฮ้าย เนี่ย เป็นจั่งซี้พี่น้อง เนี่ย คนถืกฮ้ายเป็นจั่งซี้ เอายาก ดื้อ กินกะเก่ง เห่ากะเก่ง เออ เพิ่นเนี่ย ตีจักปากจุ ถุงเงินเนาะ ถุงเงิน หนูไม่เห่าใช่ไหมลูก หนูไม่ดื้อใช่ไหม ถุงทองดื้ออยู่คนเดียว เออ ถุงเงินไม่ดื้อแล้วก็ไม่เห่าเลย ไม่เหมือนถุงทองน้อยหรอก ถุงทองน้อยอะดื้อเห่าเก่ง เนี่ย ดื้อเห่าเก่ง พี่น้องหัวว่าถือให้ จะไปโผดวัด ไปเลย เอาแลมโบ้ไปด้วย เอาเฮงไปด้วยเด้อ ไปอยู่วัดกันเลย ไปหมดนี่แหละ น่ะ ไปเลย ไปเลยนะ ไปอยู่วัดเลยนะ ดื้อ ถุงเงินไปไหม ล่ะ ไปบ่วัด ถุงเงินไปอยู่วัดไหม ฮะ ไปไหม เอาไม่เอา ไม่ไปเหรอ ให้ถุงทองไปคนเดียวเหรอ ถุงทองไปด้วย ถุงทองดื้อนะ ไปด้วย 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 คันเขียว คันเขียว พี่น้อง โอ้ ขี้อ้อนขนาดเด้อเพิ่นนี่ อ้อนคัก ให้ขอมือหน่อย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ หนูสวัสดีค่ะ เอาข้างนั้นด้วย ข้างนี้ด้วย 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 เร็วเร็วเร็ว เอาเธอ เอา ไหนล่ะ ไหนอะ มืออยู่ไหน มือ ไว้ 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 คันเขียวเอ้ย เอามือนี้ เอามือเดียว มือเดียว เอามือเดียวเนาะ ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน ยิ้มหวานๆ ก่อน ยิ้มกว้างๆ ไอ้น้ำทำหน้าแจมแบม ทำไงแจมแบม อาปากแจมแบม อาปากแจมแบม อาปากแจมแบมจ้า นี่เหรอปากแจมแบมเหรอ อาปากแจมแบมนะ อ่ะ หนูสวย หนูสวย คนสวย อ่ะ สวยหน้าลำลำเหรอ อ่ะ สวยหน้าลำลำ หนูก็สวยของหนูนะเนี่ย หนูก็สวยนะ มันก็สวยเลย <laughs> โอ๊ย ไปละ ไปละจ้า เพื่อนๆ จ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ บ่มีเวียกก็อยู่แต่กับลูก ลงคลิปอันใดไปก็อย่ารำคาญกันนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ถุงเงินบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย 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 <laughs> บ๊ายบาย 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 ไปละจ้า ขอบคุณจ้า